ผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมามีผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนซุ่มยิงทหารพรานขณะออกจากฐานปฏิบัติการไปซื้อสินค้าในหมู่บ้านที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะก็ทำให้ทหารบาดเจ็บไป1นายส่วนเพื่อนทหารที่ไปด้วยกันก็ไม่กล้าใช้ปืนยิงตอบโต้นะคะว่าเนื่องจากว่ากลัวถูกชาวบ้านเพราะยังอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ เจ้าหน้าที่นำตัวอาสาสมัครทหารพรานมะรอนิงแกะซิทหารสังกัดร้อยทหารพราน 4106 ชุดเฉพาะกิจทหารพรานที่ 41 ส่งโรงพยาบาลศูนย์ยะลาหลังถูกผู้ก่อเหตุใช้ปืนซุ่มยิงบนถนนในหมู่บ้านที่ตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
เคสที่โดนยิงไหมพี่
เพื่อนทหารให้ข้อมูลบอกว่าก่อนเกิดเหตุคนที่บาดเจ็บเนี่ยเดินทางออกจากฐานปฏิบัติการพร้อมกับเพื่อนทหารอีก1นายเพื่อไปซื้อสินค้าฝั่งตรงข้ามฐานปฏิบัติการพอไปถึงบนถนนปรากฏว่ามีผู้ก่อเหตุไม่ทราบจำนวนซุ่มอยู่ข้างทางใช้อาวุธปืนยิงใส่ทหารทั้งสองนายกระสุนปืนไปถูกอาสาสมัครทหารพรานมนอริงได้รับบาดเจ็บ ขณะที่เกิดเหตุทหารสองนายไม่สามารถใช้ปืนตอบโต้เพราะกลัวว่ากระสุนจะไปถูกชาวบ้านเนื่องจากจุดที่เกิดเหตุก็อยู่ในย่านชุมชนและหมู่บ้าน หลังเหตุการณ์สงบทหารพรานที่อยู่ในฐานปฏิบัติการออกมาช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ะส่วนประเด็นการซุ่มยิงอยู่ระหว่างสอบสวนของตำรวจเพื่อติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ